สวัสดีครับ แฟนเพจ จี เอ็ม สองพัน Magazine ทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei P สิบ P สิบ Plus นะครับ ผมกำลังหามุมดีๆไปถ่าย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปลองจับเครื่องจริงกันดูนะครับ อ่า นี่ข้างหลังเรานี่นะครับ มีบูธให้ลองเครื่องของจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปลองจับเครื่องจริงกันเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวยืนทักทายกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงกันครับ ข้างหลังนี้นะครับ อ่า เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า วันนี้สัญญาณถ่ายทอดสดอาจจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอ่ะผมจะพาท่านไปดูเท่าที่ทำได้แล้วกัน ท่านที่เข้ามาแล้วช่วยรายงานผลการรับชมหน่อยนะครับ อ่า เราไปดูรุ่นไหนกันก่อนดีนะอืมเราไปตรงว่างๆกันก่อนแล้วกันครับ อันนี้เป็น พี สิบ นะครับ พี สิบ นี่หลายคนถามหาสีดำนะครับ ล็อตนี้ พี สิบ วางจำหน่ายล็อตแรกมีสีดำให้เลือกด้วยนะครับ นี่สีดำด้านเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไปที่เพจของหัวเว่ยนิดนึงนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆจากหัวเว่ยจะสนใจด้วยสักครู่นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วช่วยรายงานผลการรับชมนิดนึงครับ อ่า เสียงไม่ชัดหรืออะไรบอกกันได้นะครับ อ่า ผมระหว่างนี้ให้ท่านดูสเปคคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่สำหรับ พี สิบ นะครับ นี่เปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับ สักครู่นะครับ อ่า อันนี้เป็น พี สิบ สีดำนะครับ Graphite Black นะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยวผมแชร์นิดหนึ่งสักครู่นะครับ ผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง อ่า อ่า เดี๋ยวจะไป Touch and Try กันนะครับ สเปคตามนี้เลยนะครับ สเปคตามนี้คล้ายเหมือนกับที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่า สวัสดีครับคุณสรลักษณ์เข้ามาแล้ว คุณเล็ก ดี ไอ วาย น้องก๊อฟนะครับ คุณจุมพล อ่า อันนี้เป็นสีดำนะครับ ดำกราไฟต์กล้องคู่ไลกานะครับ อ่า อันนี้กล้องคู่ไลกา ดีไซน์โดยรวมเนี่ยคล้ายๆ พี เก้า นะ แต่มันเนียบมากขึ้นนะครับ ตามเหลี่ยมตามขอบมุมเนี่ย มันมนๆ เนี่ย แล้วก็ finishing ข้างหลังแบบ อ่า อันนี้จะเป็นแบบ sandblast นะครับ เป็นด้านๆนะ อ่า ผมว่า finishing อะไรเรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็ กล้องก็สเปคดีขึ้นนะครับ กล้องเนี่ยเทียบเท่ากับ Mate เก้านะครับ เทียบเท่าเทียบเท่ากล้องหลังของ Mate เก้านะครับ พี สิบ ดูราคาราคาน่ารักมากครับ มีสองราคานะครับ ตามความจุ แล้วก็อันนี้เป็น interface นะครับ เป็นมาพร้อมกับ อะไรนะเฟิร์มแวร์นะครับเฟิร์มแวร์เป็น อี เอ็ม ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ใหม่ที่สุดของหัวเว่ยตอนนี้เลย ใหม่กว่า Mate เก้าอีกนะครับ ROM ตัว ROM ใหม่มากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องกันก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะเจาะที่สเปคแต่ละตัวนะครับ อ่า อันนี้ก็ พี สิบ เหมือนกันครับ สีดำเหมือนกัน อ่านี้ไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสีอื่นกันบ้าง ล็อตนี้หัวเว่ยเอาสีดำมาขายในล็อตแรกเลยนะครับอ่าหลายคนบ่นว่าชอบเอาสีดำมาที่หลัง คราวนี้มาตอนแรกเลยนะครับ อ่านี้ก็ พี สิบ อ่ามีสีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสี อันนี้ผมไม่แน่ใจสีอะไรสีเงินมั้งใช่ไหมอันนี้เหมือนสีเงินนะครับ สีเงินเงิน หรือสีฟ้าวะ มีหลายสีใช่ไหม นี่สีอะไรครับ เทาไหมเหมือนเทานะ มันสีอะไรตัวนี้ โทษนะครับ อันนี้ อันนี้ Dazzling Blue ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้เป็น Dazzling Blue อันนี้สีใหม่นะครับ สีฟ้า ที่ว่าเป็น Pantone นะครับ อ่า ตรงนี้มันดูเป็นเทาๆนะ แสงมัน แสงมันไม่ได้ มันดูเป็นเทาๆเนี่ย เห็น เห็นเป็นสีฟ้าๆไหมครับ มันฟ้าเหลือบม่วงๆเทาๆนะ อ่า อ่า น้องปันส่องไฟ ไปกันใหญ่เลย อ่ะ <laughs> อ่า นะครับ อันนี้ พี สิบ เดี๋ยวพาไปดู พี สิบ Plus กันบ้างครับ อ่า ใครอยากเห็น พี สิบ Plus มั่ง พี สิบ Plus อยู่มุมนู้นครับ พี สิบ Plus
ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วพี่เป็ดเดี๋ยว
นี่ครับ อันนี้ พี สิบ Plus นะครับ อันนี้เป็นสีทองนะครับ อันนี้สีทอง ข้างหลังดีไซน์เสาอากาศ คุ้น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 ตาไหมครับ ดีไซน์เสาอากาศ นะครับ อ่า ให้ดูราคาของ พี สิบ Plus นะครับ flagship ตัวล่าสุดของทางหัวเว่ยนะครับ นี่ พี สิบ Plus อ่า ดูสเปคนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ตอนนี้น่าจะเป็นกล้อง ที่ดีที่สุดของหัวเว่ยในเวลานี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้อง Leica เวอร์ชัน ทู Pro Edition นะครับ สังเกตนิดนึงครับ ท่านผู้ชมดูนิดนึง กล้อง Leica ของหัวเว่ยทุกรุ่นนะครับ ทั้ง พี เก้า เดิม แล้วก็ P อ่า Mate พี เก้า เดิมนะครับ พี เก้า Plus แล้วก็ Mate เก้า เนี่ย จะเป็นเลนส์ Leica ในตระกูล อ่า Summarit นะครับ อ่า เดิมจะเป็นตระกูล Summarit นะ พี สิบ เนี่ยใน พี สิบ ก็เป็น Summarit ครับ นี่ให้ดู เนี่ยสังเกตนะ เป็นกล้อง เลนส์ Summarit นะครับ ซึ่งตัวไลกาเนี่ยเลนส์ Summarit เนี่ยจะเป็นเลนส์ในตระกูลในตระกูลที่เล็กกว่า รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยเป็นเลนส์ Summilux นะครับ อ่า เลนส์ Summilux จะเป็นเลนส์ ถ้าใครเล่นกล้องไลกานะครับ จะทราบว่าเลนส์ Summilux เนี่ยเป็นเลนส์ในตระกูลที่สูงกว่านะครับของไลกาซึ่ง อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่หัวเว่ยเอาเลนส์ตระกูล Summilux เนี่ยเข้ามาใช้ในสมาร์ทโฟนนะครับ อ่าก็คือตัวเลนส์เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ตระกูลที่สูงขึ้นนะถ้าเทียบกับ พี เก้า เดิมแล้วก็ตัว Mate เก้านะครับอ่า ตอนนี้พูดได้ว่ากล้องของ พี สิบ Plus นะ ดีที่สุดเป็นกล้องที่ดีที่สุดของหัวเว่ยในเวลานี้แล้วนะครับสเปคดีที่สุดนะครับ แล้วก็ F เนี่ยไปถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ กล้องหลัง เอฟ หนึ่งจุดแปด เลยนะ ที่น่าสนใจอย่างนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจ หัวเว่ยอยู่เนี่ย ทั้ง พี สิบ นะครับ แล้วก็ พี สิบ Plus เนี่ยเขามาพร้อมกับ ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จแบตแบบ Super Charge นะครับ ใครที่เคยใช้ Mate เก้า อยู่จะรู้ว่า Super Charge เนี่ยดียังไงนะครับ มันเป็นระบบชาร์จไฟที่เร็วมากนะครับ แล้วก็ ชาร์จไฟได้เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากนะครับ สาย ยู เอส บี สีม่วงๆนั่นแหละครับนะเป็นระบบ Super Charge นะครับ เมื่อกี้เราดูสีทองไปแล้ว อันนี้ก็สีทองอ่ะ ทางนั้นมีสีอะไรบ้าง สีดำนี่ พี สิบ Plus ใครที่ชอบแบบแมนๆนะครับ พี สิบ Plus มีสีดำกราไฟต์ให้เลือกเหมือนกันครับ
อันนี้
ดำด้านนะครับ ไม่ ข้อดีนะครับ มันอาจจะดูด้านๆไม่เงาเหมือน Jet Black ของของ iPhone นะครับ แต่ว่าข้อดีสังเกตไหมครับว่ามัน
สิบสี่อย่างเดียวเลย
รอยนิ้วมันไม่ค่อยขึ้น
สิบสี่ เออ จาน จานเก็บขึ้นโป๊กรับรอง ไม่มีเต็ม เชื่อดิ
พี สิบ Plus นะครับอ่าให้ดู พี สิบ Plus อ่าเดี๋ยวไปดู interface ของ พี สิบ Plus กัน อ่าเดี๋ยวนะ พี สิบ Plus ผมสังเกตนิดนึงครับ
อ๋อมันต้องแยก อ๋อ มันแยก
ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มอ่าอันหนึ่งที่หลายคนยังไม่ได้พูดถึงนะครับ
ไม่ไม่ได้เป็นแบบเป็น มันจะวางขวาง อ่าใช่
สแกนนิ้ว สแกนนิ้วของ พี เก้า จะอยู่ด้านหลังนะครับ ของ พี สิบ เนี่ยครับอ่าเมื่อกี้ พี สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus เนี่ย ตัวสแกนนิ้วจะอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะ
มีเบอร์อีกเยอะ
มันไม่ใช่ปุ่มแบบกดกดแล้วลงไปมันไม่จมนะครับ
เมมไว้นะเดี๋ยวบอกเจนจีราให้
จะคล้ายๆกับปุ่ม Taptic ของ iPhone เจ็ด นะครับ คือเป็นปุ่มสัมผัสเอา แล้วมันจะมีมันจะมีจึ๊ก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 ที่มือแล้วครับ มันจะสั่น มันจะสั่นตอบรับที่มือแล้วครับ ปุ่มนี้กดไม่ลงนะครับ เป็นปุ่มสัมผัสเฉยๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยมันมีฟังก์ชัน เนี่ยมันเป็นปุ่มแบบฟังก์ชันสไลด์ไปสไลด์มาดูนะครับดูนะครับ ถ้าเราจะดู Recent App เนี่ย ให้สไลด์ไปทางไหนเอ่ย นี่สไลด์ไปทางขวานะครับ มันจะเป็นการเปิด Recent App เหมือนเราเปิดแอปอะไรทิ้งๆไว้เนี่ยครับ
เอออย่าอย่าอย่า
อ่า เหมือนเราเปิดแอปทิ้งๆไว้นะ สังเกตนะครับ
แม่งร้องเลยอ่ะ
เนี่ยเราสไลด์ไปทางขวา
ใช่ใช่เขาบอกว่าปลาเขาบอกรุ่นนี้ปลาไม่เป็นไรอ๋อ
นะ อ่า มันจะเป็นการลัด ลัด ลัด ไม่ต้องไปกดปุ่มไอตัว back ตัว Recent App นะครับ ปุ่ม Recent App เนี่ยใช้สไลด์เอาได้เลย อันนี้จะคล้ายๆใน อ่า MediaPad เอ็ม สาม นะครับ นะ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ไอ้เครื่องละพันเจ็ดไอ้เหี้ยเครื่องละหมื่นเจ็ดใจเย็น
อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดถ้ากดทีเดียวเนี่ย
เออเออตอนเย็นนะตอนเย็น
มันจะเป็นการ back นะครับ อ่ะ ใช่ไหม กดทีเดียวมันจะเป็นการ back เนี่ย เห็นไหมครับ นี่สังเกตนะครับ อันนี้จะไม่มีปุ่มด้านข้างแบบ Android ทั่วไปแล้วนะครับ ปุ่ม Recent App เนี่ยให้สไลด์ไปทางขวาแทนนะครับ
ตอนเย็น
แล้วถ้าปุ่ม back เนี่ย ปุ่ม back เนี่ยให้แตะ แตะที่ปุ่ม Home นี่ครับ อ่า ถ้ากดค้างจะเป็น Home ถ้าแตะทีเดียวจะเป็น back นะครับ อันนี้ก็ต่อยอดมาจากตัว MediaPad เอ็ม ทรี นะครับ อ่า สะดวกขึ้นมาก ปุ่มเหลือปุ่มเดียวนะครับอันนี้ อ่า แล้วก็เป็นปุ่มแบบไม่ต้องกลัวจะพัง เพราะมันกดไม่ลงนะครับ มันเป็นปุ่มแบบ Taptic Control เหมือน iPhone เจ็ด นะครับ อ่า มีใครถามอะไรมาไหม คุณออฟชนะ สวัสดีครับคุณออฟ เอ่อ ราคาสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองจับดูบ้างแล้วครับ อืม ถ้าดูจากราคาเนี่ย พี สิบ Plus เนี่ย เปิดมาเท่า เท่า Mate เก้า เลยนะครับ แล้วก็ตัว พี สิบ เนี่ย เปิดมาเนี่ย ถ้าดูตัว สามสิบสอง กิกเนี่ย ซึ่งเท่ากับ พี เก้า เดิมนะครับ ราคาแพงขึ้น หนึ่งพัน บาทนะครับ พี เก้า เปิดมา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ตัวนี้เปิดมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แต่สเปคเนี่ยไปไกลแล้วนะครับ ใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกับ Mate เก้า ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับ ของหัวเว่ยที่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ กล้องหน้าทั้งรุ่น พี สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus นะครับ เป็นกล้องไลกานะครับ อ่า กล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องไลกาทั้ง พี สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus นะครับ เพราะฉะนั้นคาดหวังได้ว่าตัว ตัวเซลฟี่เนี่ยน่าจะน่าประทับใจมากนะครับ นะครับ อ่า นี่มาดู พี สิบ ก็เช่นกันนะครับ พี สิบ ก็เช่นกัน พี สิบ เนี่ยปุ่ม Home เป็นแบบสัมผัสเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน เอ่อ เป็นจุดที่หัวเว่ยยังไม่ค่อยได้โปรโมทเยอะนะ แต่ผมว่าเหมือนตอน อ่า iPhone เจ็ด เขาออกมาเนี่ยเขาโปรโมทเรื่องนี้เยอะมากครับ ไอตัว Taptic Control เนี่ย เนี่ยมัน มันเป็นปุ่มสัมผัสนะครับ พอกดปุ๊บมันจะสั่นๆ แล้วก็ถ้าอย่างนี้เป็น Recent App เห็นไหมครับ สไลด์ขวาเป็น Recent App นะครับ สไลด์ซ้ายเป็น Back อ่ะ สไลด์ซ้ายเป็น Back อ่า ไม่ใช่สไลด์ซ้าย แตะทีเดียวเป็น Back นะ แล้วก็อ่ะ นี่ครับ ให้ดู แตะทีเดียวเป็นปุ่ม Back นะครับ กดค้างเป็น Home จะดู Recent App ให้สไลด์ขวานะครับ เนี่ย สไลด์ขวา ผม control ด้วยมือซ้ายอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ เมื่อกี้ จะให้ดูด้านหลังเทียบกันนะครับ อ่า เมื่อกี้เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยอ่ะ ดูอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ย จะเป็น อันนี้เนี่ยจะเป็น finishing แบบใหม่ที่ทางหัวเว่ยโปรโมทนะครับ ก็คือ Hyper Diamond Cut นะครับ เห็นไหมครับ Hyper Diamond Cut ก็คือเขาบอกว่าเขาจะ ใช้เทคโนโลยีที่บอกว่า เขาเรียกว่าสลักลงไปนะครับ เป็นเหลี่ยมเพชรเนี่ย นับเป็นแสนแสนล้านล้านจุดเลยนะครับ เล็กๆเนี่ย เวลามันโดนแสงเนี่ยมันจะเป็นเงาเงาเห็นไหมครับ แล้วก็ข้อดีของมันนะ เวลาเราสัมผัสนะครับ มันจะหยาบหยาบนิดนึงนะ มันจะไม่ลื่นนะครับ แต่มันเป็นหยาบแบบ แบบมีคลาส จับไปเนี่ยมันเนียนๆมือนะครับ ไม่ไม่ได้บาดมือนะครับ เนียนเนียนมือ แล้วก็ เนี่ยเวลามันส่องกับแสงมันจะเป็นมันจะเป็นเหลือบเงาๆแบบนี้ครับ อันนี้สวยมากนะครับ ตัวจริงอยากอยากให้มาดูตัวจริงครับ เป็นเงาเงาแล้วข้อดีที่สุดของมันเลยก็คือรอยนิ้วมือเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับอ่ะให้ให้ดูเทียบกับที่เป็น finishing แบบแบบเดิมนะครับ ที่เป็น sandblast นะครับ อันเนี้ยเป็น finishing แบบเดิมนะครับ เป็น sandblast มันจะด้านด้านด้านเลยนะครับ เป็น matte black อย่างเงี้ย ถ้าสีดำเนี่ยมันก็ยังเห็นรอยนิ้วเล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับ อ่าเนี่ย แต่ถ้าเป็นเมื่อกี้เป็น Hyper Diamond Cut เนี่ยมันจะ มันจะไม่ทิ้งรอยนิ้วเลย เนี่ย พอพอจะเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้นะครับ เพิ่งเห็นกับตานะครับ Hyper Diamond Cut เป็นอย่างนี้นะครับ อ่าที่ที่เขาโปรโมท finishing แบบนี้เนี่ย ผมว่าผมยังไม่เคยเห็นในสมาร์ทโฟนตัวไหนเลยนะครับใน Hyper Diamond Cut เนี่ย แล้วก็ พี สิบ ตัวจอเองผมก็ว่าพัฒนาไปจาก พี เก้า นะครับ สังเกตสีดำเนี่ยมันจะดำได้ลึกนะครับ ซึ่ง พี เก้า พี เก้า จุดหนึ่งที่ยังไม่ค่อยประทับใจมากก็คือจอนะครับอ่าจอยัง ยังไม่ไม่เหมือนรุ่นไอ้พวก High End แต่ตัว พี สิบ เนี่ย <coughs> ตัวจอเนี่ยผมว่าเทียบเท่าสมาร์ทโฟนแบบระดับ flagship ทั้งหลายแล้วนะครับเนี่ยอ่าให้ดูสีดำมันดำได้ลึกมาก แล้วก็ ตัว กล้องหน้านะครับ ทั้ง พี สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus เนี่ยเขาจะมีโหมดที่เป็น ที่เขาเรียกว่า Portrait นะครับ ก็คือถ่ายเนี่ยท่านผู้ชมดู มันสามารถถ่ายแบบว่าข้างหลัง bokeh ได้จาก จากกล้องหน้าแล้วนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยกล้องที่เป็นกล้องคู่ของของของหัวเว่ยเนี่ย ถ้าจะถ่ายให้มี bokeh สวยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟ bokeh ไหม มันจะต้องถ่ายด้วยกล้องหลังนะครับ แต่รุ่นใหม่นี้ โหมดเนี่ยเนี่ยโหมด Portrait มันจะเป็นปุ่มนี้ เห็นไหมครับเหลืองๆเนี่ยครับ เนี่ยสัญลักษณ์เหลืองๆเนี่ยครับก็เป็นโหมด Portrait พอเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะทำไฟข้างหลังเป็น bokeh ให้เราเลยเห็นไหมครับ เห็นเห็นเลยนะครับ bokeh อ่าแล้วก็เลือก เนี่ยมันจะมีเลือกเอฟเฟกต์เต็มไปหมดเลยครับยังไม่ได้ลองจริงจังนะครับเนี่ย เนี่ยอาจจะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยเขาว่าเลนส์มันสว่างขึ้นด้วยนะครับอ่าถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้นแต่ตรงนี้เนี่ยผมเห็นเห็นเห็นเอฟเฟกต์ bokeh ไหมครับสวยเลยล่ะเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นกล้องหลังนะครับกล้องหลังเขาว่ามันจะมี ก็เรียกว่าเทคโนโลยี ทรี ดี นะครับ ทรี ดี อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะจับ แสงเงาบนใบหน้าเวลาเราถ่าย เวลาเราถ่าย รบกวนนางแบบไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมมีนางแบบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีเดี๋ยวนะ เทคโนโลยี ทรี ดี นะครับ จับใบหน้านางแบบมันจะเอาแสงเงาอ่าน้องปันเอียงเอียงเอียงซ้ายนิดนึง อ่าเถิบมาหน่อยครับเข้าเข้ามาหน่อยครับ อ่าเอียงเอียงซ้ายมือหนูอะ เอียงไปทางซ้ายมืออ่าอ่า เดี๋ยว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  พี่กำลังทะเลาะกับมุมกล้องอยู่ มันจะจับแสงเงาบนใบหน้าครับเห็นไหม แล้วมันจะพยายามเกลี่ยแสงอะไรเงี้ยให้เป็นโหมดที่เขาเรียกว่า เป็นเหมือนกับเหมือนถ่ายแบบขึ้นปกหนังสือแฟชั่นอะไรทำนองนี้นะครับตามที่เขาคุยไว้นะเดี๋ยวเราลองของจริงกันครับ อ่า เดี๋ยวนะผมให้ดูผลลัพธ์
มีเล็บไหม ไม่มี เออแต่เล็บกันหมดเลย
นี่ครับประมาณนี้นะ อ่ามันเกลี่ยแสงเงาได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองของจริงตอนได้เครื่องรีวิวกันนะครับตอนนี้นี่คือจับสดๆเลยลองกันสดๆนะครับ
พอดี น้องจะเอาไป
ประมาณนี้นะครับ
ไปถ่ายรูปด้านหน้าที่โอเค
มีเพื่อนๆอยากให้ลองอะไรไหมครับ นะ คุณภูวดลบอกว่าราคาก็สูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปลองอ่าต้องไปลองได้เลยครับ เอ่อราคาคุณโชแชมพูบอกว่าราคาเท่ากับเมทเก้าเลย พี สิบ จะวางขายเมื่อไหร่ครับ มี pre-order ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับวางขายจริงสิ้นเดือนนี้นะครับอ่า สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปนั่งคุยสรุปทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ยังอยู่ในงานซึ่งตอนนี้สัญญาณมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยสรุปกันอีกทีหนึ่งถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าวันนี้เราสรุปกันเร็วเลยนะครับ คุณวรพจน์ว่าสีที่จำหน่ายของ พี สิบ พี สิบ Plus มีอะไรบ้างครับมันอยู่ในเอกสารครับคุณวรพจน์ไอ้คุณวรพัฒน์ขอโทษทีครับเดี๋ยวผมอีกสักครู่ขอขอไปหาที่สัญญาณ สี่จี ดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งสรุปกันนะครับทั้งราคาขายสเปคโดยละเอียดนะครับอันนี้ผมพาท่านมา Touch and Try อีกทีหนึ่งนะอันนี้คือ finishing แบบ พี เก้า เดิมนะครับเป็นเอ่อเป็น sand blast นะครับมันด้านๆนี้นะมันก็ดูเท่ไปอีกแบบกับแบบใหม่ล่าสุดที่เขาเรียกว่า Diamond Cut นะครับอ่าอันนี้เป็น Diamond Cut สีทองสวยจ้ะอ่ะ เมื่อกี้ที่โชว์ไปครั้งแรกเป็น Diamond Cut สีอ่า Dazzling Blue นะครับอันนี้เป็น Diamond Cut สีทองนะครับ ต้องมาจับเองครับ บอกไม่ถูกจริงๆเนี่ยมันเป็น มันกึ่ง มันเป็นด้านแต่มันสะท้อนแสงได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ที่ชอบมากคือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือ แล้วเขาบอกว่า มันอ่า scratch resistant ด้วยนะครับ ก็คือกันรอยขีดข่วนด้วยนะ เนี่ยเอามือถูมันจะมันจะมีหยาบๆแต่ว่ามันลื่นมือนะครับอ่า ของจริงสวยครับสวยมากให้ดูหลายๆมุม แล้วก็ smart ไอตัวตัวแจ็ค สามจุดห้า ยังมีอยู่นะครับ ด้านข้างก็จะ finish มาแบบเงาๆนะเห็นไหมเห็นไหมครับเงาๆแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นด้านๆนะครับ อ่า แล้วก็ตามขอบเครื่องนี่จะเป็นมนๆหมดเลยนะครับอ่าโค้งมนหมดเลย กระจกหน้ากระจกหน้าทั้ง พี สิบ พี สิบ Plus เนี่ยกระจกตรงนี้กระจกกันรอยเป็น Gorilla Glass ห้า นะครับ รวมทั้งกระจกที่ กันไอ้ตรงนี้นะครับกันกล้องกระจกที่กันตรงตัวกล้องอะครับจะเป็นกระจก Gorilla Glass ห้า หมดเลยนะครับ กระจกกันรอย Gorilla Glass ห้า ซึ่งเขาบอกว่าทั้งแข็งทั้ง กันรอยขีดข่วนได้ดีกว่า Gorilla Glass ที่ใช้ Gorilla Glass สี่ อะไรเงี้ยที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ ให้ดูกันอีกที น้ำหนักเครื่องค่อนข้างเบานะ ถ้าเทียบกับขนาดจอ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยครับ ผมถือว่าค่อนข้างเบานะครับ มีอะไรอยากดูกันอีกไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มานั่งคุยกันอีกทีนะครับ สรุปสเปคหานี่สีดำด้านนะ ให้ดูสีฟ้าอีกที อ่ายังไม่เห็นตัวจริงกันเลย เห็นแต่ในตอนเปิดงานนะ นี่เป็นสีสีฟ้าที่เป็น Hyper Diamond Cut นะครับ Dazzling Blue สีฟ้าครับ สีใหม่เลยนะครับอันนี้ เขาจะเป็นสีเดียวกันทั้งขอบเครื่องนะครับ แล้วก็ฝาหลังนะครับ อืมผมว่าสีนี้สวย แล้วก็เป็น Hyper Diamond Cut เนี่ย ไอ้ finishing แบบนี้ไม่เคยเห็นในมือถือรุ่นไหนมาก่อนเลยนะครับอ่า คำถามที่คุณวรพัฒน์ถามมารบกวนขอเวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันเพราะว่า ตัว ตัวเอกสารรายละเอียดเนี่ยผมเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถือมาตอนนี้ไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่อีกสักครู่นะครับ ที่ที่ จี เอ็ม สองพัน Magazine เพจนี้นะครับ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันในรายละเอียดเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรถามตรงนั้นได้เลยนะครับ คุณบุ๋มคุณบูคุณบอมเด็กซ่าบกทองน้ำเงินดำนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปคุยกันมันมีหลายรุ่นนะครับ ที่เขาเปิดตัวนี้ แล้วก็ไม่ไม่ใช่หลายรุ่นสองรุ่นนะครับ แต่มีหลายรุ่นย่อยนะครับ คุณแชมแชมพูบอกว่าเสาสี่ต้นรับส่งอินเทอร์เน็ตได้เร็วที่สุดในโลกอ่า คุณใหม่นานาเลสซิ่งว่าสุดยอดครับ นี่บอกดีกว่าไออีกคนหนึ่งบอกว่า ใช่ครับคุณ คุณต้นว่ากระตุกสัญญาณ เน็ตในที่นี้มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ไลฟ์มาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ สำหรับช่วงแรกนี้ต้องขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Touch and Try Huawei P สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus นะครับ แล้วก็กล้องไลกาและสีใหม่ให้ดูสีกันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับตอนนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ